เป็น New สองพันยี่สิบสาม ฉันต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง มันต้องมีอะไรดีขึ้นบ้างแหละค่ะ ปีนี้อุ้มกลับมาแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Oumptrr Channel วันนี้นะคะเป็นคลิปหลังจาก สอง ปีเนาะที่หายไปวันนี้นะคะ เราได้กลับมาแล้ว คลิปอัปเดตชีวิตของครึ่งปีแรกในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ต้องเท้าความก่อนว่า สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยหายไปไหน ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับการเรียนฝึกงานอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะมาเข้าประเด็นกันดีกว่า มาเล่าชีวิตเดือนหนึ่ง เดือนมกราอุ้มก็ได้ไปรายงานตัวเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ สาขาการบัญชีเหมือนเดิมนะคะ อยู่ในคณะบริหารธุรกิจ แล้วก็วันเดียวกันนั้นก็ได้ไปสัมภาษณ์งานพาร์ทไทม์นะคะ เพราะว่าปิดเทอมเนาะ สามเดือนก็ไม่อยากอยู่ว่างๆ เพราะว่าอยู่ว่างๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรทำไปหาตังค์ดีกว่า การทำงานพาร์ทไทม์นะคะ อันเนี้ยเดี๋ยวจะมีคลิปแยกออกมาอีกว่าหางานยังไงให้ตอบโจทย์สำหรับคนทำบัญชีนะคะ รอติดตามด้วยนะ ปีนี้เนี่ยมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เยอะแยะเลย ทั้งรายการที่ออกใหม่อ่ะแอบ spoil ใหม่แบบไม่เคยทำมาก่อน ชนิดที่ว่าไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน รูปแบบเป็นแบบไหนก็ไม่รู้ ไม่มีอะไรที่รู้เลย
ไม่รู้ ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
มาเข้าเดือนสองกัน ก็ฝึกงานเหมือนเดิมค่ะ แต่เป็นการฝึกงานที่จบแล้ว ทีนี้กำลังจะจบฝึกงานแล้ว เล่มก็ต้องส่งใช่ไหมคะ ก็ต้องทำเล่มฝึกงานให้เสร็จ ฝึกงานเนี่ยก็จะมีเล่มแบบที่เป็นเขียนว่าวันนี้เราทำอะไร อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีเล่มแยกออกมาอีก เหมือนโปรเจกต์จบเล่มหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีการเข้าร่วมปัจฉิมนิเทศนะคะ ก็เป็นการจบการศึกษาระดับปวสของอุ้มนะคะ เสร็จแล้วอุ้มก็ต้องไปสอบมาตรฐานวิชาชีพค่ะ ซึ่งสอบนี่ก็คือพูดได้ไหมว่าไม่มีอะไรอยู่ในหัวสมองเลย เอาง่ายๆว่าความรู้ที่เรียนมาก็คือก็อาจจะคืนไปแล้วก็ถือว่าผ่านมาได้ค่ะ ผ่านมาได้ ตรงนั้นก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเดือนสองอ่ะ ทีนี้ มาเข้าเดือนสามค่ะ เป็นอะไรที่วุ่นวายพอตัว วันที่หนึ่งเลย อุ้มก็เริ่มทำงานพาร์ทไทม์นะคะ ได้อยู่ฝ่ายภาษี โดยทั้งทั้งที่ฝึกงานแบบบัญชีมา แล้วก็พอมาอยู่ฝ่ายภาษีมันก็เลยแบบว่า เออ มันก็ท้าทายดีนะ เสร็จแล้วก็จะมีวันที่ตัวเองลาไปซ้อมรับประกาศนียบัตร สองวันด้วยกัน ซึ่งพิธีใหญ่อลังการนิดนึง ตัวเองไปซ้อมแล้วก็แบบรู้สึกว่า เอ๊ะ วันแรกตัวเองยังไม่ได้ ตัวเองมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ก็ไม่รู้ ก็วุ่นวาย วุ่นวายพอตัวเหลือเกิน เพราะว่าตอนวันแรกเนี่ย รายชื่อที่แบบว่ากำหนดการก็ออกภายในวันนั้น เราก็ดูกำหนดการเสร็จมึนๆงงๆนิดนึง พอหยุดไปวันหนึ่ง จะเข้าวันที่สองที่ต้องมาซ้อมนะคะ ตัวเองก็ต้องไปดูรายชื่อนิดนึงเนาะว่าตัวเองมีแบบติดเรียนดีไหมอะไรอย่างเงี้ย แบบอืมพยายามมาตั้งสองปีเลยนะ ก็นิดนึงค่ะ อุ้มก็ได้เรียนดีด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าหก เป็นเกรดที่สวย สวย สวยอยู่ สวยอยู่ ก็เป็นอะไรที่ทำได้ แล้วก็จะไปรับประกาศนียบัตรนะคะ เดี๋ยวไปหาของมาอวดแป๊บ ด้วยความที่อีนี่อยากอวดมาก อ๋อ ไม่ใช่อยากอวด ด้วยความที่อยากถ่ายรูป เพราะตัวเองอยากได้รูปสวยๆบ้าง เมื่อสองปีก่อนเราก็ติดโค เอ่อ มีโควิดใช่ไหม มีโควิดเสร็จไม่ได้รับอันนี้ แล้วบวกกับด้วยตัวเองประสบอุบัติเหตุด้วย ก็เลยเอาอันนี้อีกอันนึงไปถ่ายรูปด้วย ก็เลยกลายเป็นสองอัน อ่ะ เราก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีโชว์เรียนดีหรอแป๊ะ
Two hours later.
อ่ะ อยากโชว์มาก อยากอวดมาก นี่จ้า สวยอยู่ แต่มีที่สวยกว่านี้อีก ก็เท่ากับว่าอุ้มจะได้ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นความภูมิภาคภูมิใจของอุ้มมากๆเลยที่แบบได้จบปวส เดี๋ยวปริญญาตรี มีอีก ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน มาเดือนสี่กันต่อค่ะ ชีวิตเราจะอยู่กับการทำงาน ทำงาน ทำงาน ทำงานนะคะ ตั้งแต่เดือนสาม เดือนสี่ เดือนห้าค่ะ แหม มองดูเป็นคนขยันใช่ไหม อ่า ก็นั่นแหละ ขยันนิดนึง เพราะว่าต้องหาเงินนิดนึงเนาะ อืม ก็ได้ชวนเพื่อนไปทำงานพาร์ทไทม์ด้วย ก็ ก็ดีค่ะ ก็ดี แต่ว่าก็แยกสายกันอยู่ ใช่ ก็แบบ อืม ได้เจอหน้ากันแบบนิดหน่อย นิดหน่อย อืม นิดเดียวเท่านั้น อ่ะ เดือนสี่กับเดือนห้า เรารวบเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าไปทำงานจันทร์ถึงเสาร์เป็นเวลาสามเดือนเท่านั้น เพราะว่าหยุดแค่สามเดือนนะคะ แล้วก็เดือนมิถุนา อันนี้ถามว่าทำอะไร จะมีพวกจิปาถะเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็อาจจะถ่ายงานไปเรียนค่ะ เพราะว่าจะเปิดเทอมแล้ว ก็ต้องเตรียมตัวนิดนึงเนาะ ต้องเตรียมนั่นเตรียมนี่ เดี๋ยวต้องปัจฉิมนิ เอ้ย ไม่ใช่ปัจฉิม มันคือปฐม เดี๋ยวต้องปฐมนิเทศเนาะ เออ เป็นน้องใหม่ แต่อยู่ปีสามนะคะ อารมณ์เหมือนเฟชชี่ไหม อารมณ์เหมือนเฟชชี่เนาะ แต่ว่าก็ไม่เฟชแล้ว มาเข้ากันในส่วนของเป้าหมายในชีวิตที่ตั้งไว้ในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็ตั้งไว้ตั้งแต่ต้นปีว่าปีนี้อยากกลับมาทำ YouTube มากๆ เราดีกับ Editor แล้วเนาะ เราก็ทำซะหน่อยละกัน อืม พอตีกันเราก็จะเลิกทำนะคะ เอ๊ะ คลิปนี้เราอาจจะโดนแกล้งอีกเปล่านะ อันนี้ไม่รู้ ต่อกันดีกว่าค่ะ ทำ YouTube เนาะ เสร็จปีนี้อยากซื้อของขวัญให้ตัวเองก็ได้ซื้อตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ เป้าหมายต่อไปก็คือการทำงานเก็บเงิน ก็ได้ทำแล้วเหมือนกัน ถามว่าเหนื่อยไหม ทำงานจันทร์ถึงเสาร์ ก็กลับบ้านมาก็คือไม่ทำ ไม่ทำอะไรแล้ว ก็คือนอนนะคะ เตรียมตัวไปทำงานในวันรุ่งขึ้น ก็ได้อยู่แค่วันอาทิตย์วันเดียวก็ ก็รับได้ แล้วก็ต้องแลกอย่างเสียอย่างเนาะ เป้าหมายต่อไปนะคะ คือการเรียนให้รอด ตั้งเป้าหมายว่าอยากได้เกียรตินิยม แต่ถามว่าจะทำได้ไหมอะ อีกเรื่องนึง เป้าหมายสุดท้ายนะคะ เป็นเป้าหมายที่ทำแล้ว เปิดตัวพร้อมคลิปนี้เลยแล้วกัน ขอฝากบล็อกด้วยนะคะ บล็อกอุ้มนั้นจะมีความรู้ มีหลายๆอย่างรวมอยู่ในนั้นเลย ก็มี storyboard ให้อ่านด้วยนะคะ ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง อะไรยังไง อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ติดตามบล็อกของอุ้มได้เช่นกันเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นบล็อกใหม่ใช้ไลกว่าเดิม เดี๋ยวอุ้มจะทิ้งลิงก์ไว้นะคะที่ด้านล่างนะคะ ก็เปิดดูติดตามอะไรได้หมดค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บล็อกของอุ้มเองนะ ปีนี้ทำเยอะแยะมากๆเลย ทั้ง YouTube ทั้งบล็อก เป็นการที่รีโนเวทตัวเองขึ้นมาแล้วกัน ฉันต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง แล้วก็ได้ทำจริงๆนะคะ ปีนี้อุ้มกลับมาแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่เป้าหมายในชีวิตที่เราตั้งไว้แล้วนะคะ อย่างที่บอกว่ามีอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง อาจจะครบร้อยหรือไม่ครบร้อย แต่อันนี้ก็เป็นแพลนที่วางไว้ที่สำเร็จแล้วก็คือ หนึ่ง ได้ทำงานเก็บตังค่ะ สอง ได้ซื้อของที่อยากได้เป็นรางวัลในชีวิตให้ตัวเอง สาม ได้ทำ YouTube แล้วก็บล็อก เป็นอะไรที่ท้าทายในตัวเองมากนะคะ ว่าตัวเองกลับมาแล้วมีอะไรที่ดีกว่าเดิมไหม แต่ปีนี้น่าจะดีขึ้นกว่า สอง ปีที่แล้วนะคะ มันต้องมีอะไรดีขึ้นบ้างแหละค่ะ สุดท้ายนะคะ อุ้มขอฝากทั้ง YouTube แล้วก็บล็อกนะคะ ติดตามกันได้นะคะ Facebook Fanpage Oumptrr Channel นะคะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ ขอหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ แล้วก็หนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจให้อุ้มได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้จบลงที่แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ